สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมคนเดิมนะ และวันนี้ยังอยู่กับ Garten of banban ภาค 4 ครับ โดยในวันนี้เราจะมาเก็บตกทุกสิ่งที่เราพลาดไป ไม่ว่าจะเป็นโน้ตที่ผมลืมเก็บไปประมาณ 2 อันครับ ห้องลับที่เรายังไม่ได้เคยไป และก็รวมไปถึงสิ่งที่ซ่อนอยู่ในเกมนี้อีกด้วย เดี๋ยวเรามาว่ากันครับ แต่ว่าก่อนอื่น ผมจะทำการโหลดเกมนะฮะ แล้วก็ พาทุกคนมาดูตรงนี้ซะหน่อยนะฮะ
The naughty ones are escaping!
คือเผื่อหลายๆคนถามว่า
I've managed to get the elevator to work,
เราเข้าไปตรง นั้นได้ไหม เราเข้า ไม่ได้นะครับ
but only partially.
เพราะว่าทางมันปิดอยู่ เห็นปะ
It can only go down,
คือ เราไปไม่ได้เลยนะ
but right now,
ครับ
we have to escape this entire floor to anywhere else!
แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือเราสามารถรอจนกว่า Bitter Giggle จะอยู่ใกล้เรามากๆได้นะครับ แล้วเขาจะทำการเหมือนกับหัวเราะ ก่อนที่เราเนี่ยจะทำการลงไปเหมือนกับว่าเขานั้นเหมือนประสบความสำเร็จในแผนงานของเขาหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละนะครับ เดี๋ยวรอดูได้เลยนะฮะ มาเดี๋ยวพาโดรนมาด้วยนะครับ นี่เอาแบบมาอยู่ใกล้ๆเลย มา ใกล้แบบใกล้มากๆครับ อีกนิดนึง เฮ้ยมันยืนนิ่งว่ะจะเอาไม่ได้ยืนนิ่งนะ เห็นปะ มันขำตอนท้ายนะ ครับ
Everything we worked so hard to build,
ก็ประมาณนี้แหละเดี๋ยวเราต้องทำการเล่นใหม่นะครับ
just ruined.
แล้ว ก็
I left her for alone,
ทำการ
but grab this one.
ไล่เก็บสิ่งที่เรายังพลาดไปนะครับโดยโน้ตทั้ง 2อันที่ผมพลาดไปเนี่ย
Dinos will definitely Queen Scepter.
โน้ตแรกจะอยู่
It's the only thing that can stop this madness.
ใน พื้นที่แรกเลยนะครับ ก็คือมันจะเป็นห้องธุรการที่อยู่ตรงปล่องอากาศนะครับ แล้วก็อีกห้องหนึ่งก็คือโซนที่เราเนี่ยจะต้องไปหา banban อีกรอบหนึ่งหลังจากที่เราแก้ลิฟต์ตัวที่2ได้แล้วนะครับ โอเคมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับผม มาน้องน้อย ไม่นะ นายจะกลายเป็นตัวที่ใหญ่มากๆอะน้องน้อย อีกอย่างหนึ่งที่เราจะมาพูดถึงกันก็คือ คำตอบ yes กับ no นะครับที่ Sheriff Toadster ทำการถามเรา ผมไปหาข้อมูลมาละเหมือนกับว่าไม่ว่าเราจะตอบ yes หรือ no เนี่ยมันก็ไม่มีความต่างกันครับ คือเราไม่ตาย เราตอบใช่หรือไม่เนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะตายเสมอไปคือเอาง่ายๆเราไม่ตายเลยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูในอีกทิศทางหนึ่งในตัวเกมหลักที่ผมทำการเล่นไปแล้วกันนะครับ โอเคไป เริ่มมาสลบกัน ฮึ นี่ตื่นมาที่ห้อง สืบสวนสอบสวน
Yes,
ด้านขวาคือ ใช่
and the button on your left is a no.
ด้านซ้ายคือไม่ ครับ
Question 1.
คำถามแรก
Someone locked up all the criminals in the swamp on the level above.
มีคน เอาอาชญากรพวกนี้ไปขัง
Was that you?
ใช่เธอหรือเปล่า นี่ตอนแรกเราตอบใช่ไปเนาะตอนนี้เราตอบไม่บ้างครับมา ไม่ได้ทำ
Interesting.
น่าสนใจ
Huh.
อยากรู้เลยว่าใคร
I wonder who Moving on then.
ทำ เอ้าเฮ้ยโอ้โหตัดกันอย่างนี้
Have you ever come in contact with the threat shown on the board?
เลย โอเคมาถึงตัวจัมโบ้จอชแล้วครับ ทีนี้เขาถามว่าเรารู้จักกับจัมโบ้จอชไหมเราก็ต้องตอบไม่นะครับ
No?
ไม่งั้นเหรอ
Well, consider yourself lucky.
งั้นก็ถือว่าเธอโชคดีแล้วล่ะ
That's a crazy one.
ไอ้นี่มันบ้ามากๆ
Third question.
คำถามที่ 3 เคยเจอสติงเกอร์ฟินไหม
Have you ever come in contact with a threat shown on the board?
เราก็ตอบไม่เหมือนเดิมนะครับ
That's not what I heard.
นั่นไม่ใช่ที่ฉันเคยได้ยิน มานะ
Fourth question.
คำถาม ที่ 4 เคยเจอ
Have you ever come in contact with a threat shown on the board?
บิตเตอร์กิกเกิลหรือเปล่าถ้าพูดถึง run ที่แล้วเนี่ยเราเคยเจอแล้วนะ งั้นก็จะตอบว่าใช่ละกันนะฮะ <laughs> อย่างนั้นเหรอ
Yeah? I'm gonna need every bit of information you've got on that one.
ถ้าอย่างนั้น ฉันต้องใช้ข้อมูลของเธอ ทุกอนูเลยล่ะ ถ้าเธอรู้มานะ
But later.
แต่ว่ากันทีหลัง
Fifth question.
คำถามที่ 5 เคยเจอแนบแนบหรือเปล่า
Have you ever come in contact with a threat shown on the board?
รอบที่แล้วเราตอบว่าเจอ รอบนี้เราตอบไม่บ้างนะครับ
Well, you better keep a wider eye on the ceiling.
ก็คอยมองด้านบนไว้ละกันนะ
That one strikes from every angle.
มันจะโจมตีได้จากทุกทาง เลยล่ะ
Sixth question. Have you ever come in contact with a threat shown on the board?
คำถาม ที่ 6 เคยเจอฉันแล้วหรือเปล่า <laughs> นี่เคยเจอเจ้าหรือยัง เจอแล้วในรันที่แล้วไงล่ะ
I could tell something about your answers were fishy.
บอก ได้เลยว่าคำตอบของเธอเนี่ยมันช่างน่าสงสัยจริงๆ
All right, grab your belongings from the back.
เอาล่ะ เก็บสิ่งที่เป็นของเธอซะ
Step out of the room.
ก็เนี่ยคือสืบสวนสอบสวนไปปุ๊บก็ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษครับเราไม่ตายนะ ก็ถือว่าดีไปนะ นึกว่าจะแบบเหมือนแบนบาลีน่าไงตอบผิดยัดเข้าหน้าเลยนะครับ
What a waste of time.
เสียเวลา อะไรขนาดนี้เนี่ย
You don't even work here.
ไม่ได้ทำงานที่นี่ด้วย ซ้ำ
What on earth are you doing this deep down anyway, partner?
มาเร็วมาเร็ว <laughs> เร็ว ฉันมาจากอนาคตน่ะเดี๋ยวฉันมาเปิดอาณาจักรให้ละกันนะ ระวังนะ มันอาจจะไม่ค่อย <laughs> เฮ้ยฉันอยู่นี่แล้วเร็ว อุ้ยช้าจังเลยนะเดี๋ยวเราจะลองไปฟังคำถามที่ Queen Bouncelia พูดซะหน่อยนะครับว่าคะแนน1ถึง10เนี่ย Sheriff Toadster ให้เท่าไหร่นะครับ ถ้า0เหมือนเดิมเดี๋ยวเราจะ skip ไปเลยแล้วกันเนาะ
Welcome to the kingdom.
ต้อนรับสู่อาณาจักร Queen Bouncelia ไปละ รีบครับรีบโทษทีผมรีบ มองหน้าแต่ละคน
Your Majesty, I've finished interrogating the new captive.
And how would you rate the fruitfulness of that interrogation
เอาละ พึงพอใจมากแค่ไหน
on a scale of 1 to 10?
1ถึง10
Zero.
โอเค
They don't talk much.
ถ้า zero ก็ไปเลยแล้วกัน อุ้ยไปไม่ได
I think they came from the surface.
้ เขาไม่ให้เราไป ดูมุมนี้สิ โอ้โหอย่าง เจ๋งเลยนะ
A worried parent can spot another worried parent from a mile away.
แบบเหมือน กับว่าเขากำลังแบบ เขาเรียกว่าอะไรดีเอามือมาแบบ
I've heard the screams and the crash from above.
เป็น ที่พักคอนะครับ
You're here.
เอาจริงถ้า speedrun จริงๆเนี่ยเกมนี้สามารถจบได้ประมาณ
Ruler of the kingdom.
แบบครึ่งชั่วโมงเลยก็ยังได้นะครับถ้าเราแบบ
This Sheriff Toadster,
รู้ข้อมูลรู้อะไร
the protector and only other citizen of the
ครบอะไรเงี้ย แป๊บๆก็เสร็จละ เอาจริงแล้วถ้านับว่าเกมเนี้ยแบบมันสมควรไหมกับเวลา2เดือนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบกับราคา200กว่าบาทซึ่งแพงกว่าเดิมไป50บาทเลยนะครับสำหรับผมนะผมก็คิดว่ามันก็โอเคคือ
Not too well.
เนื้อเรื่องน่าสนใจมากขึ้น แต่แบบมันก็คือเวลาเล่นเท่าเดิมอ่ะ นั่นแหละปัญหานะครับ ดังนั้นถ้าใครอยากจะซื้อในมือถือเนี่ยอาจจะต้องคิดหนักนิดนึงนะ เพราะว่าราคาก็อาจจะเพิ่มมาเหมือนกันนะครับ ไปแล้ว
All right, you heard the lady. Let's head to the station part.
ไป น้องน้อยอยู่ไหนก็ไม่รู้นะครับตอนนี้
You get by too well for someone who doesn't utter a word.
นี่ไงน้องน้อยมาแล้วสวัสดีครับ
You know that? Maybe I should talk less.
ไป มาแล้วมาแล้ว Sheriff Toadster บอกอะไรวะเนี่ยทำไมแกรู้ได้ยังไงว่าลิฟต์มันอยู่นี่ อ๋อพอดีว่า <laughs> เกิดตายวนเวียนอะ Edge of Tomorrow ผมอยากรู้เหมือนกันว่า Sheriff Toadster เนี่ยเขาปาอะไรนะครับ เพราะว่าในตอนนั้นเราเห็นว่ามันแบบมันเหมือนปลาแบบปลาอะไรบางอย่างอะเราเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะ
I'm a hungry snake. Do you have any food?
มาแล้วไม่นะ Sheriff Toadster ปาเลย
Prepare to get toasted!
นี่แน่
These toad stars never disappoint, partner.
เหมือนปลาดาวนะครับ โอเค
You think he recognized you?
เธอคิดว่าเขา จำเธอได้
He now knows we're not in the kingdom.
ไหมล่ะ เฮ้ย
Let's grab the part and get out of here.
เดี๋ยวนะเมื่อกี้มีการเปลี่ยนคำพูดครับ เอ้ย โอเค เปลี่ยนคำพูดเจ๋งมากเลยครับ โอเค ดีดีถือว่าดี อย่างน้อยก็ยังมีการแบบ
Wait.
อันนั้นนะฮะ
I know my enemies. We're being stalked. These vents are interconnected.
เอ๊ะ ผมอยากรู้เหมือนกัน ว่า
They make perfect traps.
มันจะตายยังไงอะตรง เนี้ย
I'm sure there's a way we can tell which ones are rigged.
อยากรู้เหมือนกัน ครับ
We just need to figure it out.
โดนแนบแนบจากการแหโอเค เจทำไมแนบแนบถึงเลือกที่จะจัดการเราอยู่ดีครับ ส่วนหนึ่งอาจจะเพราะว่าแนบนารีน่าไม่อยู่แล้ว อันนี้ก็เป็นไปได้ แต่แบบทำไมอ่ะทำไมถึงเป็นคน toxic แบบนี้ครับ อันนี้น่าจะเหมือนเดิมทุกครั้งนะถ้าที่ผมจำได้นะครับ เนี่ย ซ้ายปุ๊บใช่ไหม แล้วก็ขวา นะครับ แล้วก็กลางนะ แล้วก็ซ้ายสองรอบ ถ้าที่ผมจำได้นะครับ แสดงว่าเหมือนเดิมทุกรอบเลยนะ ไม่มีการสุ่ม ไม่มีการอะไรเลยครับ ก็ถือว่าบางคนอาจจะคิดว่ามันแบบ เขาเรียกว่าอะไรดี เล่นง่ายไปนิดนึงมันก็ใช่ครับ แต่ก็สาย speedrun ไง มันก็จะสบายใจในจุดนี้หน่อยนะครับ เว้ย ซ้ายใช่ไหมขวาซ้าย แล้วก็กลาง อันนี้ผมจำได้กลาง แล้วก็ขวานะครับ ขวา แล้วก็ซ้ายครับ นี่ ความจำผมดีจัดจัดสักพักตายตั้งแต่ตรงนี้แหละ <laughs> งงเลยถ้าอย่างนั้น มานี่มา ไป สแกนครับ ในนี้จะมีอยู่ฉบับหนึ่งนะครับ ซึ่งจะอยู่ตรงโต๊ะด้านซ้ายตรงนี้เลยนะฮะ โอเค เป็นจดหมายธรรมดาทั่วไปนะครับ โดยข้อความได้เขียนว่า เฮ้ย ฉันเพิ่งจะได้รู้ว่าทีมหน่วยขนส่งด้านล่าง จะลงมาที่ชั้นนี้ในอีกไม่กี่วัน ฉะนั้นน่าจะเป็นการดีที่สุดที่เราจะต้องหยุดพูดคุยแบบนี้กันก่อน จนกระทั่งเขาไปแล้ว เพราะว่าถ้าใครสักคนเจอจดหมายเหล่านี้แล้วก็ เธอและฉันเนี่ยจบเห่แน่ ฉันได้ทำการปัดทิ้งผู้ที่ถูกเลือกที่เราไม่ได้มาร์กไว้ทั้งคู่แล้วนะ ก็คือไม่ได้วงทั้งคู่นะครับประมาณนั้น ซึ่งตอนนี้ก็เหลือเพียงแค่ 3 คนที่ถูกเลือกเท่านั้น นี่ต้องเป็นการตัดสินใจที่เด็ดขาดสำหรับเธอและฉัน เพราะว่าหลังจากที่เราเลือกไปแล้ว เราจะไม่สามารถย้อนกลับมาได้ ดังนั้นเราต้องเลือกให้ดีที่สุด มันเป็นเรื่องที่อัศจรรย์มากๆเลยนะ ที่หน่วยจัดการเนี่ยทิ้งชั้นด้านล่างไว้ให้เป็นแบบนี้ เพราะว่าที่นี่เนี่ยมันมีโอกาสมากมายเหลือเกิน ที่หากใครก็ตามที่อยากจะมีลูก ก็คงจะไม่ละทิ้งโอกาสนี้ไปแน่ เหมือนกับพวกเราไง หลังจากที่เราทำการเลือกคนเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะได้ตัดสินใจสักทีว่าเราจะสร้างสิ่งมีชีวิตแบบไหน ที่จะสามารถออกจากเรื่องราวบ้าๆนี่ และก็มีชีวิตที่ดีกว่าได้ ถ้าให้ฉันแนะนำนะ เราควรจะเลือกใครสักคนหนึ่งที่สามารถพูดได้มากกว่า1ภาษา มั่นใจเลยว่าสิ่งนั้นเนี่ยมันจะทำให้ชีวิตของเราอยู่ง่ายมากขึ้นอย่างแน่นอน โอเคครับ ในกระดาษนี้เนี่ยเป็นการบอกว่าน่าจะเป็นการสานต่อจาก กระดาษฉบับสุดท้ายที่ผมทำการพูดไปในตอนจบนะครับ คือเขาทำการ mark หรือทำการวงเหล่าเด็กๆที่ทำการสมัครที่โรงเรียนแห่งนี้ แล้วทีนี้เนี่ยหลังจากที่ทำการวงไปเนี่ยแล้วมันมา match กันนะครับ มีเพียงแค่ 3 คนเท่านั้นที่มีการวงเหมือนกันทั้ง 2 คน ซึ่ง 2 คนในที่นี้ผมคาดเดาว่าน่าจะเป็นอัสมันอดัมกับเวเวอรี่มาสัน อันนี้ค่อนข้างชัวร์เลย แล้วก็เด็กทั้ง 3 คนนี้เนี่ยแหละที่น่าสนใจ ผมคิดว่า 1 ใน 3 คนนี้เนี่ยน่าจะเป็นลูกของตัวเอกครับ แล้วก็มากไปกว่านั้นก็จะมีแคลร์ที่เป็นเพื่อนของลูกตัวเอก แล้วก็อีกคนนึงเนี่ยแหละที่ยังไม่มั่นใจว่าเป็นใคร แต่ว่าผมคิดว่านะ เด็กคนที่3เนี่ยแหละ น่าจะเป็นคนที่ถูกเลือกให้เป็นผู้มอบจีโนมครับ เพราะว่ามีการเขียนครับว่าเขาอยากจะให้ผู้มอบจีโนมเนี่ยสามารถพูดได้มากกว่า1ภาษา เพราะว่ามันจะทำให้ชีวิตเนี่ยมันง่ายมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็ยังไม่มั่นใจว่าอะไรยังไงกันแน่นะครับ แต่ว่าก็ดูไม่ค่อยปลอดภัยแล้วล่ะครับ โอเค อ้าว อ๋อลืม อุ้ย ยืนชิดสนิทชิดเชื้ออะไรกันขนาดนี้ล่ะ โอ้ย อย่าขวางสิ เดี๋ยวอีกฉบับหนึ่งจะเป็น โซนที่2ครับ แต่ว่าต้องหลังจากที่ banban ทำการต่อสู้กับแนบแนบเป็นที่เรียบร้อยก่อนแล้วนะ เพราะว่ามันมีความลับมากกว่านั้นครับที่เราเนี่ยต้องจัดการนะฮะ ไป เดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าครับผม เอาละครับมา อันนี้คือจุดที่2นะครับที่ผมจะมาลอง Myth Buster กันนะ ก็คือจะเป็นจุดที่ banban จะมอบมิสเตอร์คาร์ บอแมนให้กับโซเฟีย
Before we grab the elevator piece, there is something I need to do first.
เนาะ แต่ว่า แนบแนบ จะแย่งไป มันจะมีจุดหนึ่ง ที่
I need to hand this imposter over to someone very close to me.
banban เนี่ยวิ่งเข้าไป ในประตูนั้น นะครับ ผมอยากจะรู้ว่าถ้าผมวิ่งไปทันเนี่ย
You do the honors.
มันจะทันหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะ เอาล่ะ ไปครับ รีบวิ่งเลยอุ้ยมันติดตรงนี้
He must have gone very lonely,
โอ้ย แย่แล้วครับ
but I got him a new friend.
มาต้องลองดูต้องลองดู
Now, we wait.
ประตูเปิดแล้วครับ ตอนนี้เตรียมวิ่งฮะ
Wait, no, Nab Nab.
ไปเร็ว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  เฮ้ยเราวิ่งได้ก่อน เราวิ่งได้ก่อน
We can't let Nab Nab take him.
ไปแล้วครับ แนบแนบ เอาของของฉันคืนมา รอด้วยโอ้มันวิ่งเร็วมากเลยฮะ แต่ banban จะวิ่งเร็วกว่าหรือเปล่าเฮ้ย banban ดันเรา banban ดันเราอย่างนี้ถือว่ามีโอกาสที่เราจะเอ้ยติดโอ้โหอะไรอ่ะไม่เห็นจะยุติธรรมตรงไหนเลย โอเคงั้นขอให้โชคดีนะฉันจะไปเก็บของก่อนละนะฮะ สู้กันแล้วครับ ยอ มิวตุ่ม <laughs> ฟาสนายับเลยนะฮะ โอเค คือในนี้เนี่ยมันจะมีเอกสารด้วยนี่ไงเจอแล้วนะครับ โอเคเอกสารตรงนี้ เอาละได้เวลาสแกนครับรอบนี้จะเป็น AFPF ครับ4ตัวเลยนะซึ่งก็น่าจะเอาไปรวบรวมนะครับเพื่อให้มันเป็นชุดเหมือนเป็น coding สักอย่างหนึ่งนะครับซึ่งผมทำการบอกใน part ที่แล้วนะว่ามันน่าจะเป็นYouTube น่าจะเป็นลิงก์ YouTube แน่เลยนะครับเดี๋ยวเราลองไปดูกันแล้วกันเนาะโอเคอันนี้เป็นอัปเดตที่5ครับโดยข้อมูลจะมีดังนี้เลยจากรายงานครั้งก่อนที่พูดถึงเคสที่9สารกิวเนียมที่ทำการตัดแต่งเพิ่มเติมเพื่อทำการดัดแปลงพฤติกรรมของเคส 13 ก็ได้นำมาใช้ในเคสที่ 9 เหมือนกันเพื่อนำการลบล้างพฤติกรรมดั้งเดิมที่เคยมีมาก่อนหน้านี้และผลลัพธ์เนี่ยก็เป็นไปในทิศทางที่ดีมากๆตรงกันข้ามกับพฤติกรรมในอดีตเคสที่ 9 นั้นไม่เพียงแค่ทำการละทิ้งพฤติกรรมการนอนในอดีตซึ่งเป็นการนอนเชิงประมาณว่าตื่นค่ำหลับเช้านะครับประมาณนั้นซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็เป็นผลมาจากผู้ที่มอบจีโนมคนเก่าครับและมันก็ทำให้การทดสอบเนี่ยเป็นไปได้ยากมากสำหรับเหล่านักวิจัยในตอนนี้ครับเขาก็เริ่มที่จะ เดินเหมือนกับมนุษย์มากขึ้น คือมีการเดินสองขาครับ และดูเหมือนว่าเขานั้นจะหยุดลอกเลียนแบบพฤติกรรมของคางคกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นการกระโดดนั่นแหละ คือเอาง่ายๆ ตอนนี้เขาหยุดกระโดดแล้วก็มาเดินเหมือนกับมนุษย์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปที่เราจะทำการมอบให้กับเคสที่ 9 นั้น นั่นก็คือเทคนิคการพูดครับ ซึ่งคาดเดาว่าน่าจะใช้เวลาไม่มาก เพราะว่าผู้ที่ให้จีโนมของเคสที่ 9 เนี่ย เป็นคนที่พูดภาษาอังกฤษคล่องอยู่แล้ว เคสนี้ยังไม่พร้อมต่อการ present แต่อย่างใดครับ โอเค เดี๋ยวตอนนี้เราเอา part มาก่อนนะ
I can control it.
เอาล่ะ
I know I can.
และเดี๋ยวเราทำการ เอา part นี้ไปใส่
I have a few things I need to do around here.
ที่ลิฟต์ครับแล้วก็ เดี๋ยวในตอนที่เรามาเก็บ
You go back without me.
part ที่ 3 เนี่ย
The elevator part should be around here somewhere.
ให้เรามา ที่นี่อีกรอบ หนึ่ง เราจะสังเกตได้ว่ามันจะมีอะไรแปลกๆครับ เดี๋ยวต้องลองดูกันอีกที เอาจริงแล้วปกติแล้วผมจะค่อนข้างเช็คนะ แต่ว่าในสำหรับภาค 4 ผมไม่ได้เช็คเฉยเลยนะครับ ก็น่าเสียดาย และเอาจริงแล้วเนี่ยตอนแรกผมคิดว่าภาคนี้น่าจะมีการพูดถึงโซเฟียสมากขึ้น แต่ก็ไม่ค่อยมีการพูดถึงอย่างมากนักนะครับ และในตอนนี้เนี่ยทางผู้พัฒนาเขาก็ add ตัวใหม่มาเรื่อยๆเรื่อยๆเลยแบบโอ้โหไม่หยุดไม่หย่อนนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะไปจบที่ตรงไหนจริงๆนะ เอาละครับ ตอนนี้ผมทำการให้ชิ้นส่วนที่ 2 ของลิฟต์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว รวมไปถึงทำการคุยกับราชินีเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราไปพื้นที่ที่ 2 กันครับ ไปดูว่าโซนที่ banban ต่อสู้นั้นน่ะเป็นอย่างไรบ้างแล้วนะ แล้วก็เราจะได้รู้ห้องลับก่อนที่เราจะไปแก้ไขเรื่องลิงก์ YouTube กันนะฮะ โอเค ตึงตึงตึง สถานีต่อไป โซนป้อนอาหาร โอเคถึงแล้วครับ แน่นอนครับเราไปดีๆไม่ได้ครับ เราต้องแบบว่า ไปแบบนี้เลยนี่ คุณแม่สายแบบว่าสายโหดครับ กระโดดเลยนะ พอดีว่าคุณแม่เป็นนี่นักกีฬาทีมชาติเก่า นี่ครับ เหมือนว่าแนบแนบกับ banban จะหายไปแล้วนะ ไม่รู้ว่าหายไปได้ยังไงนะครับ แต่ก็หายไปแล้ว และตอนนี้เหมือนมิสเตอร์คาร์บอแมนจะมีแผ่นด้านหลังแล้วครับ และเมื่อเรากดปุ๊บ
Open sesame.
เปิดออกเลย นี่ครับ เราจะได้คีย์การ์ดสีเขียวตรงนี้นะและในที่สุดเราก็สามารถเข้าห้องสีเขียวที่เราเห็นตั้งแต่ต้นเกมได้แล้วครับไปะเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะเป็นเยี่ยงไร ตึงดึงดึง สถานีต่อไป โซน อากาศ โซนอากาศคืออะไรวะ โซนแบบว่าปล่องอากาศนะครับท่อระบายอากาศทำนองนั้น โอเค และในที่สุดเราก็จะได้ เข้าห้องลับกันแล้วครับ เราต้องทำการแตะบัตรก่อนแล้วก็เอาอันนี้โดนพุ่งชนเข้าไป เปี้ยงเรียบร้อยอร่อยห่อ ประตูได้เปิดออกแล้วครับ มาดูกันว่ามันจะเป็นยังไง นั่นไง โอ้โห นี่มันอยู่ในด้านในนั้นนะครับ มันคือตัวเดียวกันเลยเว้ยไซรินเชียนครับ ไม่ใช่ต้องเรียกว่าไซรินเชียนมันคือ Surgeon กับ ไซรินเหรอโดยไซรินเชียนเนี่ยทำการพูดออกมาว่าเป็นหมอผ่าตัดให้กับใครสักคนที่อกหักอันนี้ไม่ได้แบบตั้งใจสัมผัสเสียงอะไรนะฮะมันแปลอย่างนี้นะแล้วก็ด้านขวานี้ครับอะไรวะเนี่ยเคส27ครับ Type 6 Gilvanian Entrapment เดี๋ยวนะ Entrapment คืออะไรครับแปลว่าการกักขังเหรอกักขังกิวาเนียมเหรอฮะ คือยังไงครับมันเหมือนกับว่าเอากิวาเนียมทุกอย่างมารวมกันเป็นกิวาเนียมอันเดียวอย่างเงี้ยเหรอ ก็คือ พูดเชิงประมาณว่าเหมือนกับว่าแบบรวมร่างทุกร่างมารวมกันเป็นร่างเดียวอะไรอย่างนี้ไหมอันนี้ก็เขียนว่า ความเป็นไปได้ของการกักขัง 90% ความเป็นไปได้ของการหลบหนี 0% ความเป็นไปได้หลังจากการหลบหนี under reflect ครับก็คือเป็นการหลบหนีโดยฉับพลันโดยที่ไม่ได้ไตร่ตรองเหมือนแบบสัญชาตญาณนะครับประมาณนั้น 60% โอกาสมีชีวิตรอดสำหรับผู้ที่กักขังในเหตุการณ์การหลบหนีนี้ unreport ครับหรือว่าไม่ได้รายงานก็คือไม่น่าจะรอดครับ มันต้องเกี่ยวกับ Syringeon แน่นอนอ่ะ นะแล้ว Banban Kindergarten นี่คำว่า Banban นี่ภาพแตกมากเลยนะฮะเนี่ย <laughs> โอเค น่าจะประมาณนี้ป่ะไม่น่าจะมีอย่างอื่นแล้วใช่ไหมโอเคครับงั้นเดี๋ยวก่อนที่เราจะจากกันไปเดี๋ยวเราไปรวบรวม คำนะครับแล้วก็ไปใส่ในลิงก์ YouTube กันดูว่ามันจะเป็นอะไรยังไงนะโอเคไปกันครับ เอาละครับเรามาสู่หน้า main menu แล้วนะครับคือจะต้องบอกว่า QR code เนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด5อันด้วยกันนะครับอันแรกเนี่ยจะเป็นอันนี้นะครับคือกระดาษที่เราได้ล่าสุดเลยนะครับจะเป็น AFPF นะครับจริงด้วยนะแต่ว่าอันนี้ต้องพูดไว้ก่อนว่าเราต้องจำทีละชุดนะครับคือชุดแรกเนี่ยคือ4ตัวอักษรนี้นะครับ อันต่อมาจะเป็น กดผิดอัปเดต7นะซึ่งก็คือ 4F นะครับโอเคแล้วก็อันต่อมาอันที่3อันนี้นะครับก็จะเป็น K นะครับโอเคชุดที่3คือ K มีตัวเดียวนะครับชุดที่4 5A นะครับและชุดสุดท้ายก็คือชุดของตัว Queen Bouncelia นะครับ WP นะครับโอเคนี่คือ5ชุดที่เราได้นะครับซึ่งถ้ารวบรวมแล้วเนี่ยจะมีทั้งหมดอยู่ 11 ตัวด้วยกันครับ และสิ่งที่น่าสนใจเลยก็คือ ถ้าเรามาดูลิงก์ของ YouTube นะอันนี้คือGarten of banban ตอนที่ 2 ของผมเนาะเราจะสังเกตว่ามันมีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 เหมือนกันนะครับ ทีนี้เราก็ลองดูเลยนะฮะเริ่มมาเราเอา A F P F ใส่เข้ามาก่อนเนาะและเมื่อคุณผู้ชมทำการเอาทุกโค้ดนะครับมาใส่นะ ก็จะมีทั้งหมด 5 ชุดด้วยกันใช่ไหมครับ ก็คือมี A F P F เนาะแล้วก็ 4F นะครับ แล้วก็มี K แล้วก็ 5A แล้วก็ WP คือมี 5 ชุด ดังนั้นเราต้องทำแบบ 5 แฟกครับ หรือว่า 120 รอบ ใช่ครับ คือเราต้องทำแบบนี้สลับไปสลับมา 120 ครั้ง จนกว่าเราจะหาอันที่มันถูกต้องที่สุดให้ได้นะครับ โดยอันนี้ผมทำการคิดเบื้องต้นอยู่ 6 อันด้วยกัน ซึ่งเราจะทำการเรียงอันแรกไว้เสมอนะครับ อย่างแรกเลยก็คือ A F P F 4 F K 5 A W P อันนี้แบบตั้งต้นเลย กดเข้าไปปุ๊บ ไม่ได้นะครับ ฉะนั้นเราต้องทำการสลับไปต่อเรื่อยๆนะฮะ อย่างเช่น A F P F 4 F K ทีนี้เราลองสลับเอา 5A ไว้ด้านหลังบ้างครับ มันก็จะเป็นอีกชุดหนึ่งWP 5A กดเข้าไปก็ยังไม่ได้นะครับ ฉะนั้นเราต้องทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ สมมุติแบบนี้ไม่ได้ละ เราลองสลับแบบใหม่ดูบ้างสิ เป็น A F P F 4 F ทีนี้เราลองเอา 5A มาบ้างนะครับ ปุ๊บ เป็นแบบนี้ก็จะเป็นอีกชุดหนึ่งคือ 5A K W P กดเข้าไปไม่ได้ ลองสลับใหม่สิ เป็น 5A แล้ว WP K ล่ะ ได้ไหม ก็ไม่ได้นะครับ ดังนั้นเราต้อง ลองดูความถูกต้องเล็กน้อยนะฮะ ซึ่งอันนี้ผมไม่รู้นะว่ามันมีเว็บ generator โค้ดอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับ ก็ถ้าใครมีก็ลองบอกหน่อยละกัน แต่ว่าพอไม่มีเนี่ยเราก็ต้องทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวทำการตัดกันเลยดีกว่าเนาะว่าอะไรจะเป็นยังไงนะครับสุดท้ายแล้วเราจะได้เป็นอะไรบ้างนะฮะ มา ยาวๆไปครับ และหลังจากที่ทำการ search มานานพอสมควรครับ ในที่สุดผมก็ได้มาละ มันคือ WP5A4F AFPFK ครับ ซึ่งเอาตรงๆปะ ผมทำการเอา WP เนี่ยเป็น list สุดท้ายครับแล้วอย่างที่ผมบอกคือมันต้องใช้ประมาณ 120 รอบ คือผมก็เนี่ยปั่นไปโอ้โหหลายร้อยรอบอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าแค่ AFPF อยู่ด้านหน้าเนี่ย มันก็ปาไป 24 ครั้งแล้วครับ กว่าที่ผมจะทำการย้ายเอา 4F มาอยู่ด้านหน้าเนี่ย ใช้เวลานานมากครับ แต่ว่าในที่สุดผมก็ได้มาละ ซึ่งมันคือคลิปที่มีชื่อว่า Escape นะครับ แล้วก็มีคนเจออยู่แล้วเนี่ยประมาณ 8,700 คนครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า มันจะเป็นยังไงนะ โอเค กดแบบจอใหญ่เลยแล้วกันนะฮะ นี่ครับ มีการเขียนว่า ถ้างั้นเธอก็เป็นผู้ช่วยเหลือของฉันสินะ ขอบคุณมากเลย ขอบคุณเรื่องอะไรอะ่ะ นี่ครับ เพื่อนของฉันและฉัน ก็จะออกไปจากคุกของเรา อันนี้ใครเป็นคนพูดครับ น่าสนใจมากๆ เพราะว่าเหล่ามัสคอตที่อยู่ในคุกเนี่ยจะมีอยู่หลายตัวอยู่เหมือนกันนะ ไม่ว่าจะเป็นสโลซาลีน จัมโบ้จอร์จเหล่านกโอพิล่านะครับ ก็คือมีโอพิล่าเบิร์ดกับทาท่าเบิร์ด มีบันบาลีน่า แล้วก็มีซิงเกิลฟิน แต่ว่าซิงเกิลฟินอ่ะถูกเชอริฟโทสเตอร์พาไป แล้วก็มีแบนแบนด้วย แต่ว่าแบนแบนอ่ะก็หายตัวไปแล้วนะครับ ฉะนั้นมันจะเหลือ candidate ไม่กี่คนครับ ก็คือมีสโลซาลีน มีจัมโบ้จอร์จ โอพิล่าเบิร์ด ทาท่าเบิร์ด แล้วก็แบนบาลีน่า ผมคิดว่าอันเนี้ยอาจจะเป็นจัมโบ้จอร์จก็ได้นะ น่าสนใจเหมือนกันครับ โอเค ไงต่อ นี่ครับ และหลังจากนั้นมันจะเต็มไปด้วยโกลาหลอย่างแน่นอน เฮ้ย ออกไปจากที่นี่ซะ ในขณะที่ยังมีโอกาสอยู่ การต่อสู้ของฉัน มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับเธอ นี่คือการเตือนครั้งสุดท้ายครับ เป็นการเตือนครั้งเดียวซะด้วย หมายความว่ายังไงอ่ะ จบครับ อะไรวะเนี่ย ก็น่าจะประมาณนี้นะ Garten of banban ภาคที่ 4 จะเรียกว่าตอนเสริมก็ได้นะ เพราะว่าใน part นี้เนี่ยเราทำการเก็บตกอะไรทุกอย่างเป็นที่เรียบร้อยหมดละนะครับ ซึ่งนี่ก็น่าจะเป็นทั้งหมดแล้วจริงๆครับสำหรับเนื้อหาของ Garten of banban ภาค 4 เดี๋ยวเราไปสรุปเนื้อเรื่องกัน แล้วก็มาอธิบายทำทฤษฎีต่างๆนานาครับว่าในภาคที่ 6 นั้นมันจะเป็นอย่างไร เอาจริงๆแล้วเนี่ยจากข้อมูลของภาค 4 นั้น เราแทบจะไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าภาค 6 มันจะเป็นอย่างไรครับ รู้แต่เพียงอย่างเดียวนั่นคือ เราเนี่ยต้องเอาคาถาของควีนบอสซิเลียกลับมาให้ได้ นอกเหนือจากนั้นทุกอย่างมันถูกพับเก็บไว้หมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของลูกตัวเอก การทดลอง หรือแม้แต่ตัวโซเฟียสเองก็ไม่ได้มีการพูดถึงอะไรมากนัก มันเหมือนกับภาค 4 เนี่ยมันเป็นการเปิดจักรวาลภายในของ banban มากขึ้น ให้เราได้รู้ว่ามันมีตัวดีตัวร้ายอะไรทำนองนี้แหละครับ ดังนั้นผมคิดว่ามันน่าจะมีการเล่าอะไรได้อีกเยอะกว่านี้ แต่ว่ามันจะเป็นอย่างไรนั้นก็ต้องรอดูภาค 6 กันอีกทีนึง เอาจริงแล้วผมคิดว่ามันน่าจะมาไวกว่าที่คิดด้วยนะครับ เพราะว่ามันก็มีภาค 5 จ่อเข้ามาอยู่แล้ว ดังนั้นเรียกได้ว่าเราอาจจะได้เล่นกันแบบสนุกสนานเดือนชนเดือนเลยก็ว่าได้ แต่ว่าอันนั้นก็เป็นเรื่องของอนาคตครับ ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าละกันสำหรับตอนนี้ ขอลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับผม